สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่า ของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม สำหรับคลิปนี้แซมพามาดูรถเตรียมที่จะนำส่งมอบคุณลูกค้านะครับผมทั้งสองคันนี้นะครับ ซื้อเงินสดทั้งสองคัน จาก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับทั้งสองคันนี้นะครับ ซื้อไปใช้ในส่วนของหน่วยงานบริษัทนะครับผมซื้อให้กับ ลูกน้องใช้นะครับผม จากเชียงรายเลยนะครับผมคันซ้ายมือหรือว่าคันแรกนี้จะเป็น รีโว่หัวเดี่ยว พื้นเรียบนะครับผมตู้คาโก้พื้นเรียบนะนี่ นะ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรีโว่สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าขอเลยนะครับขอเป็นสีขาวทั้งสองคันนะครับติดตามแซมมานานมากต้องมีอย่างน้อยๆ ครึ่งปีพอเจอปุ๊บจัดเลยนะครับผมแซมคัดรถให้เลยนี่ นะทั้งสองคันลูกค้าเตรียมจะรับรถวันที่ยี่สิบนี้แล้วนะครับผมนี่นะก็เลยจะขออนุญาต มาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ดูว่าหลังจากที่ล้าง ปรับสภาพ ขัดสีดูดฝุ่นให้แล้วเนี่ยมันจะเนียนแค่ไหนนะครับผมมาเริ่มจากเจ้าคันนี้ก่อนนะครับผมตอนเดียวนะ ไม่เจ็ดหมื่นคันนี้นี่ นะสวยๆนะครับดู ดูหัวน็อตเนี่ย สวยๆเลยเนียนๆนะครับเนี่ยห้องเครื่องอะไรต่างๆเลี่ยมๆนะ คานเคินสวยนะครับเนี่ยเนี่ยสวยงามนะ สติกเกอร์ต่างๆตัว อาร์ ชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหม โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ พอเราล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะงามๆแบบนี้แหละนะครับผมอ่ะปิดก่อน อ่ะ อ่ะดูนี่ นะ นี่ นะครับ ดูยางหนาตึบเลยนะเห็นไหมยางหนาตึบเลยนะครับผมมา ดูภายในกันหน่อย นี่นะ นี่เป็นเบาะหนังแล้วดูคันนี้เบาะ นิดเดียว ขาดนิดเดียวนะครับสวยงามมาก ไม่เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะไม่น้อยมาก นะครับผม แล้วก็ในส่วนนี้ก็ เปิดได้สามทิศทางนะครับเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับผมเปิดได้สามทิศทางนะ อืมอ่าให้ดู นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถเนี่ยข้อดีเลยคือ เป็นล้อกระทะแบบผ่าด้วยนะครับ ทนทานแล้วก็บรรทุกงานได้เยอะน้ำหนักได้มากเสริมแหนบด้วยต่างหากเห็นไหมลงเล่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายก่อนกระบะพื้นเรียบ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้อ่ะให้ดูเห็นไหม นี่นะ ก็จะบรรทุกสินค้าบรรทุกของได้มากกว่า กระบะ แม็กไลเนอร์ปกตินะฮะเป็นพื้นเรียบนะครับผมนะ สวยๆนะ นี่นะ เปิดได้สามทิศทางนะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง นะ นะให้ดู นะ นะครับ มามาดูอีกคันหนึ่ง สำหรับคันนี้เป็น สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออลืมบอกไปทั้งสองคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคัน นะครับอันนี้จะเป็นหน้าหล่อเขาเรียกว่าหน้าหล่ออันนี้หน้าดำๆเขาเรียกว่าหน้าหมูป่านะ นะครับนะก็จะเลี่ยมๆแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมงามๆเหมือนกัน หัวน็อตอะไรต่างๆสวยนะครับ สติกเกอร์อะไรต่างๆครบนะครับตัว อาร์ อะไรต่างๆครบๆให้ดูเนี่ย ฝาเดิมโตโยต้าเนี่ยเนียนๆเลยนะครับ สวยมากนะ อืม อ่า อ่า อันนี้ออโต้นะครับออโต้ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ อ่าเกียร์ออโต้นะ นี่นะครับผมนี่ ส่วนอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินไม่ต้องห่วงครับเช็ค นะเห็นไหมครบ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เช็คให้ทุกคันแน่นอนนะครับ นี่นี่ได้แคลิบอยทรงเสมอหัวเก๋งนะครับตอนนี้นะ นี่ นี่ ลูกค้า ถามเลยถ้ามีบอกเลยนะครับเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะก็จัดให้เลยปีใหม่ๆปียี่สิบเอ็ดด้วย นะครับผม ออกรถกับแซมรับรองว่าปิ๊งแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับผมรับรองเลยการันตีสวยบอกสวยเดิมก็บอกเดิมโดนก็บอกว่าโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมส่วนใครสนใจ สี่ประตูเตี้ยแบบนี้หรือหัวเดียวแบบนี้มีรถอยู่นะครับมีรถอยู่ยังไงก็ทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมเดี๋ยวแซมจัดให้ นะครับเดี๋ยวหารถให้ใช้งานแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ คลิปนี้แซมก็ขอบคุณคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับจากเชียงรายเลยนะครับ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับผมใครอยากได้แบบนี้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับรถหล่อๆเฟี้ยวๆแบบนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ